ผลเฮบิเฮบิหรือผลงูโมเดลยามาตาโนะโอโรจิผลปีศาจสายโซออนพันศาสตร์มายาผู้ที่กินเข้าไปก็คือโอโรซึมิโอโรจิผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปสามารถเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นยามาตาโนะโอโรจิซึ่งเจ้ายามาตาโนะโอโรจินี้ก็จะเป็นอสุรกายในตำนานเทพปกรณัมของญี่ปุ่นโบราณที่ก็จะมีร่างกายเป็นงูขนาดใหญ่เท่ากับภูเขาและหัวงูของมันนั้นก็ยังมีถึงแปดหัวเลยด้วยซึ่งหัวแต่ละหัวนั้นก็น่าจะแทนหนึ่งชีวิตของเขาด้วยซึ่งผลนี้ก็อาจจะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปมีพลังชีวิตที่ไม่จำกัดเลยด้วยครับโดยในการที่จะกำจัดโอโรจิได้นั้นจำเป็นที่จะต้องตัดหัวของเขาให้ครบทุกหัวซึ่งตามปกติแล้วผลปีศาจที่สุดยอดขนาดนี้ถ้าถูกครอบครองโดยผู้ที่มีความสามารถก็อาจจะทำให้เราแฟนๆวันพีชเนี่ยได้เห็นศักยภาพของผลปีศาจผลนี้มากขึ้นแน่ๆเลยล่ะครับ